สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปเล่นสกีกันค่ะ นิดมาที่มองตาน่านะคะ แค่เดินกับรองเท้าสกีก็เหนื่อยแล้วค่ะ วันนี้แดดดีมาก ดู คนอื่นเขาไปเร็วมาก ตอนนี้รอป๊าป๊าไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าก่อนเนาะ โอ้ยร้อนมากค่ะ วันนี้ 12 องศานะคะ หิมะก็เริ่มจะน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
Ça allait, hein, c'est pas sur le besoin.
Ouais, là c'est
Là, on fait quelle piste là?
อันนี้สำหรับเริ่มต้นนะคะ
Mais pas tout droit.
ดูสองคนเนี่ยอ๋อใช้ได้ เย้ C'est bien? <laughs> วันนี้มีแดดนะคะ นิดก็เลยว่าจะมาทำงานที่สวนสักนิดนึงกับน้องปั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดข้างในอุโมงค์ผักใหญ่นะคะ ดูสภาพนะคะ งานหนักแน่เลยเรา ดูค่ะ ยังพอมีหิมะนิดนึงนะคะ ทำความสะอาดสวนก่อนที่จะไถดินค่ะ มันหนาว อ้าว สิใส่ตัวไหนมาเหลือ อ้าว
ใส่ตัวนี้
อันดับแรก ถอนต้นบักพริกออก ยากบ่น้องปั้น
ยาก
อู้ ยาก ยากเลย เฮ้ย เฮาต้องขุดดีกว่า มันบอกว่า เดี๋ยวเราไปเอาแนวมาขุด โอ้ย นั่นแหละสิได้เฮ็ดจังซั่นเบิ่ง
เอา ก็มันเฮ็ดบ่ได้
เอา มันสิได้ก็ได้จังซั่นน่ะ มันลงลึกอยู่ได้นี่น้องปั้น เอาโยกมา เออ โอเค โอ้ ดีมาก บ่ได้หัก
นี่ เอา
อันนี้เป็นผ้าที่เราปูปีที่แล้วนะคะ นิดซื้อแบบเป็นผ้าคิดว่าจะใช้ได้นานหลายปี สรุปแล้วก็คือขาดเหมือนกันกับพลาสติกเลยนะคะ ก็คงต้องเอาออกให้หมด ตรงนี้นิดว่าจะปลูก ใบแมงลักนะคะ ได้ปะ ให้มาหม่องดื้นซอย เดี๋ยวเด้อหม่องดื้นซอย
มีตัวนี้นี่
อ๋อเฮ็ดได้เย็นบ่ เอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแต่ว่ามันพังพลาสติกมาหม่องขาด
มาบ่เฮ็ดหนังเฮ็ดหยังอยู่
มาหม่องเอาเสือกออกลูก เดี๋ยวเอาตะข่ายต้นนี้ลงปลูกฟังเนี่ยน่ะมาหม่องสิปลูกผักอีตูให้เบิด ก็เลยต้องเอาตะข่ายลง ปีนี้น่ะแผนปีนี้น่ะเฮาสิบ่อันปลูกถั่วฝักยาวอยู่กลางสวน ดูนะคะทุกคน เอาตาข่ายตรงกลางลงแล้วโล่งขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ก็จะเอาตาข่ายข้างๆทั้งสองข้างนี่คือลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปีนี้นี่จะเปลี่ยนแผนปลูกผักใหม่นะคะ ปีที่แล้วนี่ปลูกน้ำเต้าถั่วฝักยาวข้างในนี่เนาะ ปีนี้กะว่าจะปลูกผักกินใบข้างในเนี่ยนะคะ จะเป็นพวกประเภทกวางตุ้งคะน้า ใบแมงลักกะเพราโหระพาประเภทนี้นะคะ ก็อาจจะแซมต้นมะละกอที่นิดเก็บไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าสมมติว่ารอดก็จะเอามาลงข้างในนี้เหมือนกันค่ะ ดูค่ะ งานเยอะมาก อากาศอึมครึ้มนะคะ ข้างนอกเมฆเริ่มเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวมารีบทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่างานค่อนข้างเยอะค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคน ทุกๆวันนี้กับป๊าป๊าก็พยายามดูที่ดินตลอดเวลานะคะ ดูในเว็บไซต์ด้วย แล้วก็ขับรถตระเวนดูด้วยนะคะ นิดน่ะฝันนะคะ ปีนี้ฝันว่าอยากจะขยายพื้นที่เพิ่มเติมในการปลูกผัก อยากจะได้ที่ดินเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่า ค่อนข้างจะยากเพราะว่านิดพูดอยู่บ่อยๆว่าที่ดินแถบนี้มีน้อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นเขตภูเขาเนาะก็เลยจะเหลือพื้นที่สวนค่อนข้างจะน้อยนะคะ ใครๆก็อยากจะเก็บไว้เองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือการขายนะคะ นิดยินดีที่จะทั้งเช่าแล้วก็ซื้อด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะขยายฝันของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นตามที่หวังเนาะเพราะว่านิดคิดว่านิดมาถูกทางแล้วค่ะทุกคนเป็นอะไรที่นิดชอบ แล้วก็เวลาเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขไม่เหมือนเราทำงานเนาะพอทำไปก็เหมือนเราทำ สิ่งที่เราชอบเหมือนทำงานอดิเรกนะคะนิดก็เลยอยากจะไปให้สุดเลยค่ะ ปีนี้ปี 2565 เนาะนิดก็ไปไหว้หลวงพ่อโสธรก่อนที่จะมาที่สวิตเนาะนิดก็ขอพรหลวงพ่อว่าถ้าสมมุติว่า นิดยังมีบุญอยู่นะคะ ในปีนี้นิดหวังว่านิดจะหาที่ดินได้นะคะ ก็ภาวนาทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังหาไม่ได้นะคะ แต่นิดฝัน อย่างมากเลยว่าจะได้ในปีนี้นะคะ ก็ปีนี้ก็จะเป็นปีที่นิดตั้งเป้าหมายว่านิดจะทำใบขับขี่ให้สำเร็จนะคะ แต่ละปีทุกๆ ปีนิดจะตั้งเป้าให้ตัวเองเพื่อ ทำเป้าหมายให้สำเร็จนะคะ อย่างปีก่อนๆนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะเรียนภาษาให้ได้นะคะ เรียนภาษาให้ได้ใบแล้วก็ได้ใบแล้วก็จะมาทำ permis C นะคะ ก็สำเร็จลุล่วงแล้วก็ปีนั้นก็ทำเรื่องซื้ออพาร์ตเมนต์ก็คือเรียบร้อยทุกอย่างก็คือปีนั้นตั้งเป้าไว้เนาะส่วนปีที่ผ่านมาก็คือว่าตั้งใจทำสวนผักให้มันสำเร็จก่อนก็คือ ถือว่า ไม่ถือว่าได้สำเร็จมากแต่ถือว่าก็เป็นประสบการณ์ที่นิดสามารถเอามาใช้ในปีนี้ได้ก็ถือว่าลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนปีนี้นิดฝันว่าอยากจะทำใบขับขี่ให้สำเร็จนะคะ แล้วก็จะมองหาลู่ทางขยายช่องทางในการทำสวนผักไทยให้ใหญ่ขึ้น แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากแบบอลังการนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นสักนิดสักหน่อย เพื่อว่าเราจะได้มีอะไรทำแล้วก็มีพื้นที่ปลูกผักเพียงพอ เพราะว่ามีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากๆค่ะ ลูกค้าเยอะแต่ไม่มีผักพอขายเนาะก็เลยอยากจะได้พื้นที่เพิ่มเติม แต่ว่าอยู่ในกำลังที่เราสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนว่าฝันของนิดจะสำเร็จไหมนะคะ ปีนี้เนาะ มาลุ้นมาเชียร์กันค่ะ ที่แน่ๆทำงานต่อกันค่ะ ค่ะทุกคนก็อย่างที่นิดเกริ่นมาแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ว่าหลังจากปีใหม่ไปนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมีคลิปน้อยลงเหตุผลเพราะว่านิดจะเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทกับการเรียนทำใบขับขี่ให้แบบจริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะว่านิดต้องสอบในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ทั้งยากแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพงมากด้วยค่ะ เดิมพันสูงมากเนาะนิดก็จะทำอะไรแบบเล่นๆไม่ได้ก็ต้องจริงจังนิดนึงนะคะ นิดก็สมัครเรียนไว้แล้วกับครูคนไทยนะคะ ที่จะสามารถแปลข้อสอบให้เราในภาษาไทยได้ ให้เราเข้าใจใน กฎจราจรมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกฎหมาย เข้าใจป้ายจราจรมากขึ้นในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเรียนควบคู่ไปด้วยทั้งไทยแล้วก็ฝรั่งเศสเพื่อทำความเข้าใจก่อนที่จะไปสอบเนาะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากสำหรับนิดนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือภาษาเลยแหละ แล้วก็คำศัพท์ที่เราค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้นชินในชีวิตประจำวันเนาะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้กับการ ขับรถเกี่ยวกับกฎหมายโดยเฉพาะที่นิดจะต้องอ่านต้องทำการบ้านส่งครูทุกอาทิตย์นะคะ ครูคนไทยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ นี่ก็หวังว่านิดจะทำได้นะ คนอื่นยังทำได้เลย เราก็ต้องทำได้ใช่ไหมคะ เพราะว่านิดคิดว่ามันสำคัญสำหรับนิดนะ การทำใบขับขี่สำคัญหนึ่งคือเราสามารถไปไหนมาไหนได้อิสระด้วยการไม่ต้องรอสามีนะคะ ก็คืออย่างเช่นนิดจะไปร้านเกษตรไปซื้อกระถางไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรอุปกรณ์ของนิดเองนะคะ ที่ไม่ได้แบบสำคัญมากอะไรเล็กๆน้อยๆนี่ก็สามารถไปเองได้ไม่ต้องรอป๊าป๊าตลอดเวลาเนาะ อีกอย่างหนึ่งในอนาคตข้างหน้านะคะเผื่อ มันจำเป็นนี่ต้องขับแทนป๊าป๊ามันก็จะเป็นผลดีมากขึ้นนะคะ รถที่ทุกคนเห็นนี่ซื้อตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้วนะคะมินิคันเล็กนั่นก็คือยังไม่ได้ขับยังจอดอยู่ที่โรงจอดรถอยู่เลยค่ะ แต่ว่านิดมีแผนว่า ถ้านิดได้ใบขับขี่จริงๆนะคะนิดอาจจะขายคันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองค่ะ รู้สึกว่ามันไฮโซมากเนาะสำหรับมินิสำหรับนิดเนาะอยากได้คันเล็กๆแบบมือสองก็ได้ค่ะ เอามาขนอุปกรณ์ขนดินขนปุ๋ยจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่านิดจะทำได้ไหมนะคะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวนิดจะลาไปแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วนะคะ นี่ก็คงจะเก็บตรงนี้นิดนึง แล้วก็อาจจะมาทำงานต่อพรุ่งนี้นะคะ ยังไงนี่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย